สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูวันละกโมก่อนเกมวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยแปดกุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราจะบุกไปเยือนกับเมืองทอง เมืองทองก็นัดสุดท้ายก็ฟอร์มบุกไปชนะสุโขทัย หนึ่งประตูต่อสาม ทั้งทั้งที่โดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเพราะว่าประตูเขากิติพงษ์อะไรถ้าจำไม่ผิดนะ ออกมาเยอะเกินไปแล้วโดนจอห์นบักโจเนี่ยยิงไกลครึ่งสนามข้ามหัวเข้าไปเลย มันก็ลองลองถ้าเราฝึกลูกยิงข้ามหัวประตูได้ก็ลองดูกันนะครับเพราะว่าตัวตัวประตูของเมืองทองเนี่ยเขาชอบเขาชอบลอยสูง ก็มาดูว่าเมืองทองเนี่ยเล่นด้วยระบบสามห้าสองนะครับแต่ว่า คะแนนเมืองทองตอนนี้มีสามสิบสองแต้มอยู่อันดับสี่ของเรามียี่สิบสามแต้มอยู่อันดับสิบเอ็ดเราเล่นยี่สิบครั้งเขาเล่นสิบเก้าเราชนะเจ็ดเขาชนะเก้าเราเสมอสองเขาเสมอห้าเราแพ้สิบเอ็ด เขาแพ้แค่ห้าครั้ง เรายิงได้สิบแปดเขายิงได้สามสิบเราเสียสามสิบหกเขาเสียสิบแปดนะครับ รวมประตูได้เสียเราลบสิบแปดเขาบวกสิบสอง มาดูระบบสามห้าสองที่เขาเล่นสามห้าสองที่เขาเล่นเนี่ยหน้าเป้าเขาคือเบอร์สิบปรเมศ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงถ้าไอ้เจ้าน้องนี่มั่นใจในตัวเองเมื่อไหร่นี่โอ้ มาแทนธีรศิลป์แดงดาได้นะแต่ว่าตอนนี้น้องยังฟอร์มแบบขึ้นขึ้นลงลงก็เลยสบายใจเรื่องเบอร์สิบนี่ส่วนเบอร์เก้านี่เราพลาดไม่ได้เลยนะครับไอ้เมวิลเอ่อรอเวนเนี่ยครับเบอร์เก้าเบอร์เก้านักเตะผิวสี เร็วแรงแล้วก็คมมากโดยเฉพาะลูกจังหวะโฉบเข้าโหม่งเวลาเพื่อนเปิดจากริมเส้นเข้ามาฉะนั้นพูดถึงริมเส้นนี่เลยน่ากลัวมากไอ้สรวิทย์เบอร์สิบสี่กับไอ้เจ้า กิติเดช กิรเดช เบอร์สี่สิบเบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบแล้วก็ไอ้โลบักเบอร์สิบเอ็ด โลบักนี่เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายเขาคือเขาเล่นระบบสามห้าสองอ่ะและไอ้หน้าเป้าเขาสองคนเนี่ยแต่ว่าไอ้ไอ้กลางห้าคนเนี่ยเขามีกลางรับตัวเดียวนะครับคือพิชาอุทราเบอร์สามสิบเจ็ดนอกนั้นเนี่ยมันเป็น เป็นเหมือน ตัวรุกกึ่งกึ่งแบ็กอ่ะโดยเฉพาะไอ้คริสตองโดเนี่ยนะคริสตองโดเนี่ยเล่นอยู่ข้างหลังก็จริงนะแต่ว่ามันมันไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนแบ็คเท่าไหร่เพราะมันเติมเกมขึ้นมาบุกแล้วก็ยิงได้ตลอดคริสตองโดนะแล้วก็อีสรวิทย์กิติเดชคริสตองโดโลบักเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนกลางรุกทั้งทั้งสี่ตัวเลยนะแล้วมีพิชาเนี่ยเล่นเกมรับคนเดียวแต่เนี้ยมาดูหลังสามเขาหลังสามเขานี่โอ้เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยเริ่มตั้งแต่ไอ้เบอร์ห้าอัมบรอม โคเคเนนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แพทริกเบอร์ยี่สิบแล้วก็ซิสโก้เบอร์ยี่สิบสองซึ่งไอไอไอสามหลังเขาเนี่ย มันจะดันสูงแล้วก็ด้วยด้วยระบบเมืองทองเองเนี่ยเขาเล่น entertain คนดูเขาเลยเล่นเกมบุกซึ่ง ถ้า เอาตามสไตล์แล้วว่านะจากที่เราเล่นระบบของเราเองนะเล่นระบบ สี่สี่สอง ซึ่งเราชนะ นครปฐมมา สามศูนย์ นี่ถือว่าเป็นการแก้เกมหลังจากที่เราบุกไปแพ้นครปฐมหนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งมาที่บ้านเขาแล้วนัดนี้นี่เราแก้คืนสามลูกนี่ถือว่า การแก้เกมของโค้ชและการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักเตะดีมากเลยครับ โค้ชโค้ชเก่ง ตอนนี้ก็มาดูว่าระบบเราลงตัวหรือยังอ่าระบบเราลงตัวยังยังต้องแก้ไขนิดๆหน่อยๆโดยเฉพาะตัวตัวที่ผมจะเรียกว่าอะไรตัวสำรองเพราะว่าตัวสำรองบางคนลงมาเนี่ยยังไม่กล้าที่จะเล่น ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เข้าใจระบบนะแต่ยังไม่กล้าที่จะวิ่งเติมหรือว่าจะจ่ายบอลพาส เพราะสังเกตดูในนัดที่เราชนะไอ้นครปฐม สามศูนย์ เนี่ย จะเห็นว่าตัวสิทธิโชคกันหนูวิ่งโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็วิ่งตามช่องมาแล้วก็ไอ้เจ้ากิมยองเบอร์เก้าของเราเนี่ยโอ้โหจ่ายทะลุช่องซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ไอ้เบอร์สิบเอ็ดฮิลลี่นี่ก็พยายามจ่าย โดยที่มีอิสิทธิโชคกันหนูเนี่ยวิ่งล็อกไปล็อกมาแล้วก็คือฉีกดึงพยายามดึง แนวหลังเข้ามาซึ่งวิธีเนี้ยไอ้แทงทะลุช่องแล้วเปิดบนพื้นที่ว่างริมเส้นเนี่ยผมผมชอบมาก แล้วนัดนี้นี่ต้องต้องยอมรับนะว่าตัว โค้ชวางแผนยอดเยี่ยมตรงที่ว่าเอาไอ้จอร์นตาเนี่ยปกติจอร์นตาเนี่ยเป็นกลางกลางรับ แต่เที่ยวนี้มาเปลี่ยนเป็นเล่นแบ็คขวาด้วยระบบ สี่สี่สอง เป็นแบ็คขวาแต่พอถึงเวลาเนี่ยถ้าเราลุกขึ้นไปด้านด้านซ้ายเนี่ยจอร์นตาก็จะบีบเข้ามาเล่นเป็นกลางรับคู่กับเบอร์แปดซึ่ง เป็นอะไรที่ happy มากแล้วก็วิธีที่เราเล่นอย่างเงี้ยทำให้ทีมเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงสูงจริงๆแต่ว่านักเตะเนี่ยต้องใช้พละกำลังเยอะเพราะว่านอกจากเล่นเกมรับแล้วต้องเล่นเกมโต้กลับซึ่งซึ่ง มันมันจะเป็นปัญหาของเราก็คืออย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เราอ่ะชื่อเสียงเหมือนทีมใหญ่เพราะเคยได้แชมป์ไทยลีกได้มาทุกแชมป์แต่ว่าสภาพทีมจริงเราเป็นทีมเล็กนั้น นักเตะเพดานนักเตะเพดานเงินเดือนหรือความสามารถเนี่ยเรายังเป็นรองเมืองทองอยู่นั้นแต่ว่าเราผมผมยังเชื่อนะว่าด้วยระบบที่เราเล่นแบบ ตั้งรับและโต้กลับเร็วเนี่ยยังมีโอกาสที่เราจะทำให้เราเก็บแต้มจากเมืองทองได้นาทีนี้เนี่ย มันมันจะต้องเตะกันแบบ ที่เพื่อนเคยถามมาว่าเราจะตกชั้นไหมไม่ตกนะครับเหลืออีกสิบนัดไม่ตก ไม่ตกชั้นนะครับขอแค่เตะในบ้านสี่นัดที่เหลือเนี่ยเราชนะรวดปุ๊บเราก็จะไม่ตกชั้นแล้วครับเพราะว่าเรามีตั้งยี่สิบสามแต้ม บวกอีกสิบสองแต้มคือสามสิบห้าแต้มนี่สบายแล้วแต่เนี้ยแต่ว่านอกบ้านที่มีหกนัดเนี่ยถ้าเราสามารถเก็บแต้มได้สักสามแต้มคือเสมอสักสามนัดนี่ คือเราจะปลอดโปร่งโล่งสบายเลยแต่กลับกันเลยนะ กลับกันเลยนะถ้าเราอยากได้ติดหนึ่งในสี่นะสิบนัดที่เหลือนี่เราชนะรวดนี่จบเลยนะ สามสิบแต้ม เราเราจะมีนู่นเนี่ยขึ้นไปนู่นเนี่ย ห้าสิบสามแต้มได้ไปลุ้นที่หนึ่งที่สองและลุ้นไปนู่นเลยนะครับ เอ ซี แอล เลย อันนี้ก็คิดแบบคนโลภมากครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ นาทีนี้นะและอย่างที่ผมผมยังหวังอยู่นะเรายังผมยังอยากได้แชมป์ถ้วยบอล เอฟ เอ ครับซึ่งมีเพื่อนบอกหุ้ยไปเจอ บุรีรัมย์ไหวไหมไหว นาทีนี้เล่นกับทุกทีมไหวลืมไปเลยครับว่าเราจะแพ้เขาแปดศูนย์ เก้าศูนย์หรือสิบศูนย์เลยมันผ่านมาแล้วนะ มองไปข้างหน้าอย่างเดียว ขอแค่เรามีสมาธิบอกว่าแต่ว่าเล่น เอฟ เอ ครับบุกไปเยอะไหมเขา ก็ยังชนะเขาได้ครับ ไม่มีทีมไหนไม่เคยแพ้ในบ้านครับเชื่อผม และเผลอๆเราจะสร้างสถิติเป็นครั้งแรกที่เราไปชนะเขาในบ้านก็ได้ครับ ขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ที่เราเตะกันเดือนนี้ วันที่ยี่สิบหกหรือถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ยี่สิบหกมั้งเราต้องเตะบอลถ้วยลีกครับกับอีเจ้าประจวบอีกซึ่ง ก่อนหน้านั้นเราก็บุกไปแพ้เข้ามา สองศูนย์ นั้น ที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ย ไอ้โปรแกรมมันอัดอัดกันเข้ามาเนี่ย เตะสามวันเตะสามวันเตะมีอาทิตย์เนี่ยเพิ่งได้พักกัน ห้าหก วันแล้วเตะ นั้นนักเตะเนี่ยมันก็เลยต้องโรเตชัน อาจจะไม่พอใจบ้างที่ว่าเอ้ยทำไมไม่เอาตัวนั้นลงเลยไม่เอาตัวนี้ลงเลยแล้วจัดตัวอย่างก็ไม่อยากเอาชนะมันไม่ใช่มัน นักเตะมันไม่ได้มีสภาพความฟิตหรือว่าสมบูรณ์ขนาดที่จะลงได้เก้าสิบนาทีกันทุกคนนะอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เพื่อนเนี่ย เรียกว่าทำใจกันหน่อยนะปีนี้เราจะลุ้นแค่หนีตกชั้นจากไทยลีกก่อนแล้วก็ไปลุ้นบอลถ้วย เอฟ เอ ครับกับถ้วยลีกครับ อ่ะแต่นี้ถึงนักเตะนะครับนักเตะครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงผมนี่อยากให้นักเตะเนี่ยโฟกัสเป็นเรื่องสมาธิเพราะสมาธิและการอ่านเกมในสนามเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยพัฒนาฝีเท้าขึ้นมา น้องๆก็จะสามารถพัฒนาตัวเองพัฒนาทีมและก็ส่งเสริมทีมแล้วก็ทำให้แฟนบอลมีความสุขได้จากการพัฒนาตัวเองนั้น สติและสมาธิที่อยู่ในเกมเนี่ยสำคัญมากครับการอ่านเกมการวิ่งการชดเชยเพราะว่าบางครั้งเนี่ย พอมันเหนื่อยเหนื่อยเสร็จปุ๊บสมองไม่ได้คิดอะนะอันนี้ต้องฝึกต้องฝึกถ้าเราจะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้แล้วแล้วอยากไปเล่นในทีมที่ใหญ่กว่าหรือไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ต้องขยันแบบไอ้เจ้าบุ๊กที่ทำนะ ทีมเราเนี่ยไปเล่นญี่ปุ่นกันละนะมีมีมีไปเล่นละฉะนั้นเชื่อผม เราสามารถไปเล่นญี่ปุ่นกับเขาได้เหมือนกันถ้าเราพัฒนาถึงจุดหนึ่งก็คือพัฒนาเรื่อง เทคนิคเฉพาะตัว สองก็คือพัฒนาเรื่อง ความคิดในการเล่นจินตนาการในการเล่นสามก็คือปรับสภาพแล้วเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ รับรองพวกคุณไปเล่นญี่ปุ่นกันได้ทุกคนเลย ไป แล้วก็มูนต่อไปแบตก็กลับมาเตะเชียงรายมั้งถ้าจำไม่ผิด เจอกันวันนี้ก็เอาแต้มจากเมืองทองให้ได้ก่อน